กินผลให้ตัดใบ กินใบให้ตัดดอกดอก,กินหน่อให้ถอนต้นดังคำโบราณที่สอนไว้ไม่เกินจริงผักอะไรที่เน้นกินลูก <S 2> <S 2> กินผลยกตัวอย่าง <S 2> <S 2> เช่นต้นมะเขือต้นพริกให้เราขยันตัดใบเกา่าๆออกเพราะใบพวกนี้จะเป็นแหล่งรวมศัตรูพืชเช่นต้นมะเขือต้นพริกพวกเอ็เคยสังเกตไหมหมดชอบขึ้นมดพวกนี้แหละจะเป็นตัวการนําเพี้ยไปเลี้ยงบุต้นเพี้ยพวกนี้จะคอยดูดน้ําเลี้ยงจะพืชจะผักเราและมดก็จะดูดน้ําหวานจากตัวเพี้ยอีกทีหนึ่งถ้าเราเด็ดใบตัดใบออกเราก็จะสามารถควบคุมศัตรูพืชได้เพราะใบ น้อยลง ปุ๋ยยาที่เราใส่ไบก็จะไปบำรุงผลบำรุงดอกให้พืชผักเจริญเติบโตแข็งแรงแถมเป็นการควบคุมดูแลศัตรูพืชแบบง่ายๆส่วนผักกินใบให้เราตัดดอกเช่นกะเพราโหระพาแมงลักหรือพืชผักที่เราใช้ใบนํามากินถ้าพืชผักพวกนี้ออกดอกให้เราตัดดอกทิ้งพวกเองเคยสังเกตไหมผักกินใบที่ออกดอกสักพักต้นก็จะโซใบที่ออกมาใหม่ก็จะเล็กไม่สมบูรณ์การตัดดอกก็เพื่อให้ต้นสมบูรณ์แถมยังยืดอายุต้นให้ยาวนานขึ้นส่วนพืชผักที่นิยมกินหน่อให้เราถอนต้นยกตัวอย่างเช่นต้นหอม หน่อไม้ฝรั่งเขาก็จะนิยมถอนต้นออกไปกินเพื่อให้ต้นใหม่งอกออกมาได้ส่วนต้นพวกขิงข่ากระชายเราก็ต้องคอยสางต้นที่มันแก่แกต้นที่มันเก่า,กาต้นที่มันตายแล้วออกเพื่อให้หน่อมันแทงเง่แทงต้นออกมาถ้าเราทําการเกษตรเราเชื่อคาโบราณลลไว้มันก็ดีมันมีประโยชน์แถมเป็นโคดรลับที่จําง่ายไม่ซับซ้อนกินผลให้ตัดใบกินใบให้ตัดดอกกินหน่อให้ถอนต้น